ก็สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ที่หน้างานของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพบกันนะครับเดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไป ชมหน้างานของเรานะครับ ข้างในนะครับ จากจุด พิกัดพื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่บ้าน จีกแดกตำบลจีกแดกนะครับอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทางนี้ มาจากโรงเรียนมหาราชสี่นะครับ ไปข้างหลังนะครับไปบ้านจีกแดกนะครับอืม เป็นเส้นทางระหว่าง โรงเรียนมหาราชกับ หมู่บ้านจีกแดกนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในเลยนะครับ กับพื้นที่ ผลงานการขุดของเรานะครับ ทางเข้านะครับ เมื่อวานก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยทำให้ดินนั้น นะครับ แฉะนะครับเหนียวค่อนข้างจะ ลำบากนิดหน่อยนะครับรถอาจจะเข้ายากนิดหน่อยนะครับ ทางเข้ามาเลยนะครับสำหรับทางของเรานะครับก็ กว้างมากนะครับ ด้านซ้ายนะครับอยู่ที่ประมาณแปดเมตรนะครับด้านขวานะครับ ด้านขวา ทางสระ ทางบ่อ หลักของเราก็อยู่ที่ประมาณสิบเมตร นะครับบางส่วนก็อาจจะถึงสิบกว่าเมตรนะครับ ซึ่งกว้างมากนะครับ อืม หลุมขนมครกหรือว่าธนาคารน้ำก็ มีน้ำซึมมาออกเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็มีน้ำฝน ผสมด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผลงานวันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการขุดคลองนะครับเพื่อที่จะต่อเชื่อมจาก บ่อหลักนะครับ เป็นคลองคันล้อมนะครับมาดูการขุดกันว่าเราจะ ขุดแบบไหนอะไรยังไงนะครับดู ความปราณีตการขุดนะครับ งานทั้งหมดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณสามเมตรกว่านะครับ เป็นคลองนะครับ คลองคันล้อม ไปด้านนู้นนะครับแล้วก็จะ มาฝั่งนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับประมาณสองไร่ นะครับสองไร่กว่า นะครับรอติดตามชมนะครับ เป็น พื้นที่ที่กว้างนะครับแล้วก็นะครับการขุด เพิ่มบรรยากาศที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ปัจจัยหลักก็คือนะครับเจ้าของนะครับได้ทำที่อยู่อาศัยนะครับ แต่ มาสร้างเพิ่มบรรยากาศนั่นเองนะครับคือการขุดให้มีคลองมี บ่อมีอะไรนั่นเองนะครับเพื่อ จะปลูกนั่นโน่นนี่ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ เป็นลักษณะ เรียกว่าโคกหนองนานะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับเดิมก็ปลูกอ้อยปลูกมันอยู่นะครับ ก็มาเปลี่ยน ทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับทำคล้าย ทำให้เป็นโคกหนองนานะครับ ดูการขุดก็จะมี คดโค้งคดเคี้ยวสำหรับต้นไม้ก็จะไว้ซึ่งเป็น ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไป อะไรเขานะครับไม่ได้ไปทำอะไรนะครับดูหลังคันนะครับ แปดเมตร นะครับ รถ ปิกอัพสวนกันสามคันได้นะครับนี่ นะครับ สองเลนสบายๆนะครับ สองสามเลนนะครับปิกอัพ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับ เป็นอีกหนึ่งบ่อสำหรับ ไว้เลี้ยงปลานะครับ นี่ ด้านโน้นก็จะเป็นคลองรอบคลองคันล้อมไปด้านโน้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ปลูก ไม้ผลนะครับ ดินนะครับสภาพดินสวยงามมากเลยนะครับดิน ซึ่งเป็นดินเหนียวนะครับสภาพชั้นดินเหนียวนะครับคือเป็นดินที่เก็บน้ำได้ดีมากนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาติดตามชมผลงานนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับคลิปหน้า พบกันใหม่นะครับขอบคุณสวัสดีครับ